สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆสายปั่นกันทุกคนด้วยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับน้องคนเดิมอีกเช่นเคยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า วันนี้น้องจะพาพี่ๆมารีวิวเกม Way of the Q Lane นะคะ หรือน้องกิเลนซิ่งนะ แล้ววันนี้มีคนมาฝากสามคำเลยนะคะ โค้ดแรกคำว่าปัง ไปดูตารางการจ่ายกันก่อนเลยแล้วกันนะคะ โค้ดสูงสุดอยู่ที่สี่ร้อยนะคะ เออ และวันนี้ต่ำสุดอยู่ที่หนึ่งเอ๋ยหนึ่งใจนะพี่ๆนะ วันนี้น้องขอพาพี่ๆไปตีตั๋วสามกันก่อนเลยละกันนะ ค่อยๆไล่ตั๋วขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ หูอย่าไปเร่งอย่าไปรีบนะ ค่อยๆ ของแบบนี้ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะพี่ๆนะ เออ แล้วเปิดแรกไหลไปก่อนเลยค่ะที่สิบหมุน ยังไงจังหวะนี้น้องกินเลนจะพาซิ่งหรือเปล่านะคะ วันนี้มารอลุ้นไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะพี่ๆนะ และก่อนจะไปรับชมรับฟังนะคะ คลิปนี้ทำมาเพื่อความสนุกทำมาเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่แนะนำให้เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีมาเล่นหรือมาทำตามกันนะจ๊ะ และพี่ๆคนไหนนะคะ อยากดูเกมอะไรก็พิมพ์เข้ามาขอกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะจัดทำให้ดูในคลิปต่อๆไปละกันนะคะ พี่ๆนะ เออ ยังไงน้องขอตีตั๋วเพิ่มไปที่ตั๋วห้าเลยละกันนะพี่ๆนะ เปิดแรกไปก่อนเลยนะคะที่สิบหมุน อือหือ ทรงตั๋วสามมาไม่ค่อยดีนะเมื่อกี้น้องก็เลยขอขยับตั๋วหนีหน่อยละกันนะคะพี่ๆนะ และพี่ๆคนไหนนะคะ เล่นแล้วมันนิ่งนะน้องแนะนำนะคะ อย่าให้ขยับตั๋วไปเรื่อยๆนะ อย่าไปย้ำมันนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะแย่เอาเด้อ อย่าหาว่าน้องไม่เตือนนะจ๊ะ ไปกันต่อไม่รอแล้วนะคะ จังหวะนี้ หมับเขาให้นาเคไหลไปก่อนเลยค่ะ บวกไปเก้า เออ และวายมาเชื่อมหน้าเอจังหวะนี้ไหลไปสาม วายมาล้อหน้าเจอีกบวกไปสาม เฮ้ยยังไง และเหรียญไหลจังหวะนี้ไหลไปเก้า เฮ้ย และถุงทองมาอีกสาม โอ้โห และหน้าคิวมาจังหวะนี้มีวายนอนล้อหน้าเอเต็มกระดานไปเลยค่ะ หกร้อยห้าสิบสอง และวายมาเชื่อมเจจังหวะนี้สามสิบสี่ โอ้โห และได้ลุ้น scatter หมับหมับเขาให้ เออ นาเอไหลไปก่อน ขออีกตัวได้หรือเปล่า หมับหมับหืม บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบเปิดแรกมาก็รางวัล super mega ไปเลยนะคะ เจ็ดร้อยสิบห้า นะ ไปค่ะ ขอขยับตั๋วหนีไปที่ตั๋วแปดเลยแล้วกันนะ เปิดแรกไปก่อนเลยนะคะ ที่สิบหมุนนะพี่ๆนะ เออ ของแบบนี้นะคะ ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะพี่ๆนะ อย่าไปเร่งอย่าไปรีบมันนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะแย่เอาเด้อ ยังไงน่าจะไหลไปก่อนเลยค่ะ บวกไปหนึ่ง โอ้โห และ scatter บอกเลยว่าสวยๆ แบบนี้สิหวานเจี๊ยบ ไปลุ้นหมุนฟรีกันต่อเลยดีกว่านะคะ และได้คูณมาเพิ่มอีกหนึ่งนะ ทีนี้นะคะ คูณของเรานะคะ ก็จะเพิ่มทีละสองทีละสองนะคะพี่ๆนะ เอ และยังไงจังหวะนี้ขอสวยๆหน่อยวายมาเชื่อมผักกาดจังหวะนี้ไหลมาสี่ เห็นไหมคะ และคูณเราจะได้เพิ่มทีละสองทีละสองนะพี่พี่ เอ้ยยังไงวันนี้ขอสวยๆหน่อยแม่ หมับก็ให้ หมับก็ให้โอ้โห ขอหน่อยแล้วหน้าเคไหลไปก่อนเลยค่ะบวกไปสิบหก เฮ้ยเกินไปเปล่า โอ้โหเอาแล้วไงจังหวะนี้หน้าเจไหลมาก่อนเลยค่ะบวกไปห้า เฮ้ยแล้วหน้าเอเต็มกระดานไปเลยค่ะจังหวะนี้หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม โอ้โหแล้วไหลมาอีกแล้วนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบสามปังปังไปแม่ และหน้าเจไหลมาจังหวะนี้อีกสามร้อยสิบสอง โอ้โหแล้วหน้าเคไหลมาอีกจังหวะนี้แปดสิบสี่ โอ้โหไหลไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆนะคะคะพี่ๆนะรางวัล super mega หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบแปด และยังเหลืออีกตั้งหนึ่งหมุนนะเออนาเคไหลไปก่อนเลยค่ะบวกไปร้อยแปด อือเกินไปเปล่า ไปกันต่อไม่รอแล้วนะคะจังหวะนี้นาเหรียญไหลมาก่อนเลยค่ะเก้าสิบเอ็ด โอ้โห ไม่เป็นไรค่ะ scatter รอบนี้ถือว่ามาดีอยู่นะแม่นะรางวัลรวมจบไปที่หนึ่งเก้าสี่แปดไปเลยนะคะปังปังปุยเย่ ไปกันต่อค่ะที่ไหลนอกนะไหลนอกจะไหลดีเหมือนไหลในหรือเปล่านะคะมารอลุ้นกันนะพี่ๆนะ ขอแบบเฮงๆปังๆหน่อยแรกกันนะคะเออวันนี้ยังไง โอ้โหและหลุดยับยับขอขยับตัวหนีไปที่ตัวสิบเลยละกันนะคะเปิดแรกไปเลยนะคะที่สิบหมุนนะ อือหือขอไหลยาวๆหน่อยได้หรือเปล่าอยากได้แบบเข้าเต็มข้อรอดเต็มแข้งอ่ะ ขอจัดหนักจัดเต็มหน่อยละกันนะน้องกินเลนซิ่งนะ มับเขาให้ เฮ้ยเอาแล้วไงและหลุดยับยับเลย โอ้โหผักกาดไหลมาจังหวะนี้ไหลมาสี่นาเจไหลมาอีกบวก ศูนย์จุดห้าศูนย์ และถุงทองไหลมาต่อเนื่องบวกไปอีกสิบ เฮ้ยแล้วจังหวะนี้ถังทองไหลมาสามเอ็ด นาคิวไหลมาต่อเนื่องบวกไปอีกสิบสอง นาเคไหลมาเลยค่ะเต็มกระดานยี่สิบสี่วายมารอผักกาดเต็มกระดานอีกแล้วนะคะเก้าร้อยหกสิบไปเลยแม่และถุงทองไหลมาอีกสี่ห้า ไหลบอยลุยไป ไหลกันยาวๆไปเลยแม่ ช็อตนี้นะคะรางวัลรวมจบไปที่หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ หนึ่งศูนย์เก้าสี่นะโอ้โหถึงขั้นพูดผิดกันเลยทีเดียวนะต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะพี่ๆนะเออ ยังไงขอขยับตัวหนีหน่อยละกันไปที่ตัวยี่เลยละกันนะคะ ค่อยๆไล่ตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะคะพี่ๆนะ โค้ดลับที่สองนะคะคำว่าเกิน ยังไงจังหวะนี้ขอไหลสวยๆหน่อยเอ้ย โอ้โหและถุงทองไม่ลงนะช่องสามนะหน้าสิบไหลมาจังหวะนี้บวกไปสอง และผักกาดไหลมาต่อเนื่องอีกยี่สิบสี่ อือหือและวายมาเชื่อมคิวจังหวะนี้ไหลไปแปดและมีวายนอนเจเต็มกระดานไปเลยค่ะสองร้อยสี่สิบสี่ ถุงทองไหลมาจังหวะนี้อีกหกสิบแปด อือหือและหน้าเคไหลมาต่อเนื่องสามสิบหก และในโดน scatter อีกแล้วนะคะหมับหมับก็ไงโอ้โหบอกเลยว่าสวยๆหวานเจี๊ยบไปเลยดิแม่ ขอคูณหน่อยเออแบบนี้สิ แจม แจมไปเลยแม่จ๋าเออและทีนี้เราจะได้คูณเพิ่มทีละสองนะคะพี่ อือบอกเลยว่าคูณหนาๆนี่ชอบมากเลยนะ ยังไงเปิดแรกมาขอสวยๆหน่อย เอาแล้วไง หมับเขาให้หน้าเคไหลไปก่อนเลยค่ะตกไปสี่ และหน้าเอไหลมาต่อเนื่องอีกสิบแปด เฮ้ยแล้วถุงทองมาจังหวะนี้บวกไปหนึ่งร้อย อือหือและหน้าเจไหลมาอีกสิบสี่ สิบมาต่อเนื่องอีกแล้วนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ โอ้โหและหน้าเอไหลมาอีกแล้วนะคะสี่ร้อยแปดสิบสี่ เกินไปหรือเปล่าคะช็อตนี้ และรางวัลเมกะไปเลยนะคะเจ็ดร้อยหกสิบสี่ ยังเหลืออีกตั้งห้าหมุนให้ลุ้นกันต่อยาวๆไปเลยนะพี่ๆนะซื้อ ยังไงยังเหลืออีกสองหมุนให้ลุ้นกันต่อนะ หมับเขาให้และหมุนสุดท้ายเออหือจบสวยๆไปเลยแม่ไหลมาก่อนเลยค่ะร้อยเก้าห้า เออและนาเคไหลมาจังหวะนี้อีกหนึ่งพันยี่สิบปังๆไปเลยค่ะช็อตนี้โอ้โหและหน้าเด็ดไหลมาอีกสี่ร้อยแปด และหน้าคิวมาจังหวะนี้อีกเจ็ดสิบหก และวายมาเชื่อมหน้าเคไปเลยค่ะหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหกแม่เอ้ย มันจะเกินไปหรือเปล่าช็อตนี้บอกเลยว่า โคตรซิ่ง รางวัล super mega สามพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ไปเลยนะคะช็อตนี้ รางวัลรวมจบไปที่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบห้า โอ้โหบอกเลยว่าโคตรปัง โค้ดลับที่สามนะคะคำว่าพี่ งั้นวันนี้ต้องขอพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะน้องจะได้มาทำคลิปให้พี่ดูในวันต่อๆไปนะคะพี่ๆนะงั้นวันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ